เราได้ทำการศึกษาเรื่องกรณีคำพิพากษา อหนึ่งทับสองห้าห้าสามในการยึดทรัพย์คุณทักษิณ ไปแล้ว แล้วก็ทำให้นายท่านนายก ไปแล้วนายกท่านก็สั่ง เรื่องของ เอ เอส เสาคืนมาให้เราแล้วและยอมจ่ายเงินให้กับเราแล้วเก้าร้อยกว่าล้านต่อเดือน ทั้งค่าเช่าเสาและค่าโรมมิ่งนะครับ ส่วนเงินอีกแสนสองหมื่นล้านขณะนี้จะแบ่งแยกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่ง แปดหมื่นแปดพัน ล้านกำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการของปปง อีกส่วนหนึ่งอยู่ในขั้นตอนของ กระทรวงการคลังที่จะฟ้อง เรื่องเอาเงินไปจ่ายค่าสรรพสามิตโดยเอาเงินจากค่าสัมปทานไปจ่ายอันนี้ศาลตัดสินว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นเงินแสนสองหมื่นล้านขณะนี้ส่วนหนึ่งดำเนินการ และอีกส่วนหนึ่งที่นายกยังไม่ได้สั่งหรือสั่งแล้วผมไม่ทราบขณะนี้ก็ขอส่งสัญญาณไปถึง ท่านนายกกับ ท่านอาจารย์วิษณุถ้าสั่งเท่าที่เท่าที่ทราบจาก นายทหารที่มาเป็นคณะอนุกรรมาธิการด้วยบอกว่าท่านนายกสั่งแล้ว นั่นคือการหลีกเลี่ยงการเสียภาษีของหุ้นชินคอร์ปของ โอ๊ค เอม ทั้งหมดสองคนนั้นศาลได้พิพากษาคนที่ทำให้เรื่องให้โอ๊คเอ็มไม่ต้องเสียภาษีคือ อดีตรัฐมนตรีและอดีตที่ปรึกษาของกรมสรรพากรซึ่งเป็นระดับรองแล้วก็เป็นที่ปรึกษาระดับสี่สิบ กับเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรอีก สามสี่ ท่านจำคุกสามปี แล้วก็คนของ คุณโอ๊คเองก็ถูกจำคุกอีกสองปีในข้อหานำเอา ละเว้นปฏิบัติหน้าที่และเอาเอกสารนั้นไปให้โอ๊คเอ็มไปยื่นต่อกรมสรรพากรว่าไม่ต้องเสียภาษี ผลปรากฏว่าศาลอาญาได้ตัดสินมาแล้ว ถือว่าเป็นความผิดและเข้ามูลฐาน จะต้องเรียกเก็บเงินภาษี ผมเรียนอย่างนี้นะครับที่เอามาแถลงทั้งหมดเนี่ยตัวเลขที่ต้องเก็บทั้งคนละ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท สองคนก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท มันจะหมดอายุความวันที่สามสิบมีนา เตือนไปถึงกรมสรรพากรที่มีหน้าที่โดยตรง คุณกำลังละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตาม กฎหมายหรือไม่ หรือคุณจะถ่วงเวลาให้มันหมดอายุความ คุณก็จะโดนคดีอาญาตามมาแน่ สองหรือใครก็แล้วแต่ในรัฐบาลนี้มีหน้าที่ต้องติดตามเรื่องนี้เงิน เข้าแผ่นดิน คุณทั้งหลายก็ต้องมีหน้าที่ทำ อย่าคิดว่า เป็นข่าวแล้วท่านไม่ทำ แล้วก็ปล่อยให้มันหายไปกับสายลม ผมเรียนเตือนนะครับ หมดอายุความเมื่อไหร่ พวกท่านโดนดำเนินคดีอาญาแน่ แต่ผมได้เขียนรายงานให้ท่านนายกไปแล้ว พลเอกประจุนได้เซ็นไปเรียบร้อยแล้วและรายงานนั้นผ่านสปทด้วยนะครับ ถ้าหมดอายุความเมื่อไหร่ให้ใช้กฎหมายปปงยึดอายัดทรัพย์ Oak-Em ทันทีถือว่าเข้ามูลฐานความผิดการฟอกเงิน เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่ไม่ทำก็ดำเนินคดีอาญาไอ้ที่หมดอายุความก็ใช้กฎหมายฟอกเงิน จัดการกับพวกนี้เสีย และได้ศึกษาข้อกฎหมายครบถ้วนของบทความหมดแล้ว นายกรัฐมนตรีท่านจะสั่งยังไงก็เรื่องของท่าน ถ้าสั่งมาแล้ว รองวิษณุท่านไม่ขยับอะไรก็เรื่องของท่าน เดี๋ยววันหลังคนก็มาเช็คบิดกับท่านอีกทีหนึ่ง ผมก็ขออนุญาต แถลงสองเรื่องนี้ซึ่งผมเรียนย้ำตลอดว่าปี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยผมจะตามเงินแผ่นดินที่พวกนี้โกงไปเอากลับมาคืนแต่แผ่นดิน เอากลับมาคืนให้กับคนที่ชื่อประเทศไทยแล้วก็ให้รักษากฎหมายเป็นกฎหมาย แล้วใครที่ไม่ทำก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ ก็ขออนุญาตว่า วันนี้แถลงสองประเด็นนี้ก่อนนะครับมี